สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับกับรายการ MotorcycleCHAMP ครับ วันนี้เรามากับนี่เลย R15 กับเจ้าของรถนะครับ R15 นะครับ ขอให้แนะนำตัวหนะครับ
สวัสดีครับ ผมฟุกนะครับ เจ้าของรถของคันนี้ครับผม R15 สองพันสิบเจ็ด ครับ
ครับ ขอถามเลยคำถามแรกเลยเข้าเลยนะครับผม การใช้งานตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นไงบ้างครับ
โดยรวมผมว่าถือว่าดีเลยนะครับ ตอบสนองได้ดีครับ กำลังเครื่องการขับขี่ผมว่าสนุกดีครับ
คือแบบบิดติดมือเลยใช่ไหมครับ
อืมมันก็ไม่ไม่ถึงว่าติดมือนะครับ มันมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับ เพราะว่ามันมีตัวระบบวาล์วแปรผันของ วี วี เอ อะที่
เป็นวาล์วตัวใหม่นะครับ
YAMAHA ใช่ครับ
สมรรถนะในการแบบเคยเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรอะอะไรยังครับ
เคยเคยครับผม เข้าโค้งถือว่า
เป็นไงบ้างการสมดุลของรถ
เยี่ยมครับผมผมว่าถือถือว่าเยี่ยม แต่ว่าผลข้อเสียของมันคือยางผมว่ามันมันลื่นๆหน่อยฮะต้องเปลี่ยนยาง
อันนี้ยางเดิมใช่ไหมครับ
อันนี้ยางเดิมเลยครับยางเดิมจากศูนย์เลยครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่เดิมจากศูนย์เพราะว่า
ยาง
ยางมันลื่นไปนิดนึง
ยางของ ไอ อาร์ ซี ใช่ไหม
ครับผม
ไอ อาร์ ซี ล้อหน้าร้อยสิบ
ครับ
หลังร้อยสี่สิบ
อันอันหน้าร้อยสิบหลังร้อยสี่สิบครับ
อาร์ ซี นะครับ
เดิมๆจากศูนย์เลยครับ
ภาพเดิมๆก็สวยอยู่นะครับใช้ได้ เคยขับออกเที่ยวออกทริปไหมครับ
ออกเที่ยวออกทริปผม
อันนี้
ออกเที่ยวนี่บ่อยครับ แต่ว่าออกทริปนี่ไม่เคยกับกลุ่มกลุ่มแต่แต่มีกลุ่มอยู่ครับแต่ไม่แต่ไม่เคยไปกับเขา
ครับ อ๋อเคยเออขับไกลที่สุดนี่กี่โลครับ
กับฝางครับ บ้านผมอยู่ฝางประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกิโล
กับฝางนี่คือการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่มันเป็นไงบ้างครับ
โอ้เยี่ยมครับ การการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่คือประหยัดมากประหยัดสุดๆครับ
อืมครับ
เติมสองร้อยไปกลับได้ครับ
สองร้อยไปกลับเรือๆเลยครับ
สบายเหลือเลยครับผม
อืมครับถือว่าประหยัดใช้ได้เลยครับผม
ครับผมประหยัดมาก
เป็นไงบ้างครับเรื่องเบรกของคันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเบรกเดิมใช่ไหมครับ
ครับผมเบรกเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยครับเอ่อเรื่องเบรกผมว่าหนึบดีนะ
เบรกเดิมๆ
ครับผมหนึบเบรกหน้าเบรกหลังหนึบครับแต่เบรกหน้าผมว่ารู้สึกว่าจะติดติดนิดนึง
ครับ
ติดมากเกินไปนิดนึงครับ
อืมคือกดปุ๊บมันก็จะอยู่เลยใช่ไหมครับเสียดายนะไม่มี
ใช่ใช่
เอ บี เอส
ใช่ครับ
ถ้ามี เอ บี เอส นี่จะแจ่มกว่านี้นะครับ
โหแจ่มมากเลยนะ
ควรทำได้เลยนะครับ <laughs> ควรใส่ควรใส่
แจ่มมากเลยนะถ้ามี เอ บี เอส
ผมขอถามเรื่องข้อดีข้อเสียของคันนี้หน่อยครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างครับ
อ๋อ อันดับแรกเลยครับ ข้อดีของรถตัวนี้ R15 ตัวนี้ คือเรื่องระบบของวาล์วแปรผัน วี วี เอ ครับ ในการไต่รอบในในรอบที่สูง แล้วก็ข้อดีต่อมาก็ slipper clutch ครับ ได้ slipper clutch มาในการ change เกียร์ในความเร็วที่สูงนะครับ ข้อเสียก็น่าจะเป็นที่ยางครับ ยางลื่นไปหน่อย
ยาง ไอ อาร์ ซี ตัวเนี่ยครับ
ครับ ลื่นๆไปหน่อย แต่ก็แต่ก็ได้อยู่ครับ ไม่ถึงว่าลื่นมาก แต่
สงสัยไม่ต้องออกงบเปลี่ยนยางแล้วแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องต้องเปลี่ยนครับ
ออกงบเปลี่ยนยางซะแล้ว มีประมาณเนี้ยนะครับ ข้อดีข้อเสีย
ครับ ข้อดี
แล้วก็เรื่อง
นี่แล้วก็ได้โช้คหน้า upside down ครับผม
ครับ
ครับโช้คหน้า upside down
แล้วก็ไฟหน้านี่ตอนกลางคืนนี่สว่างขนาดไหนครับไฟ
สว่าง อืม ก็ก็สว่างนะครับ ไม่ไม่ถึงกับสว่างมาก ปานกลางปานกลาง
แล้วถ้าเทียบกับแบบหลอดเหมือนหลอดไส้ธรรมดาทั่วไปอ่ะ อันนี้มันจะสว่างกว่า
อันนี้สว่างกว่าครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ
อืม
สว่างกว่า แต่แต่แต่ถ้าระดับความสูงนี่ระระดับความสูงของไฟไม่ไม่สว่างจนแยงตาขนาดนั้น
อืมครับ แล้วก็เรื่องโช้คอัพโช้คหลังนี่เป็นไงบ้างครับ แข็งกระด้างไหมครับ
เออไม่นะครับ ไม่ไม่แข็ง ไม่กระด้างเกินไป
ให้การเข้าโค้งนี่แบบมีอาการนิ่งไหมตอนแบบเข้าโค้งแบบมันจะย้วยหรืออะไรไหม
อ๋อนิ่งครับผม มันจะ มันจะลงตามที่น้ำหนักที่เราเอียงตัว
อืมครับ
ครับ
อันนี้น้องสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับผม
ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ
ครับผม
ในการขับขี่ความสูงคันนี้มันมีปัญหาอะไรไหมแบบเวลาขี่เวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ย
เอ่อ การขับขี่ถ้าขับประมาณสี่สิบห้าสิบโลไม่เป็นไรครับ เฉยๆครับ แต่ถ้าหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนี่ปวดหลังละปวดหลังแน่นอนเพราะว่า
เพราะว่าเรา
มันหมอบครับผมมัน
เพราะว่าเราสูงใช่ไหม
หมอบมากมากครับคันนี้
เป็นสายสปอร์ตแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมอยากให้น้องลองควบให้ดูหน่อยครับ
อ๋อโอเคครับ ได้ครับ นี่ครับผมถึงอยู่ครับ
ร้อยแปดสิบครับขาถึงพื้นแบบเต็มๆเลย
ครับ ครับผม
นะครับผมแบบไม่ไม่ยืดอะไรเลยนะครับ
เต็มอันนี้ก็เต็มครับ ถ้าคนที่สูงร้อยเจ็ดสิบต้นต้นร้อยเจ็ดสิบกว่าๆผมว่าขับได้สบายนะ
ได้ไหมผมว่าสักร้อยหกสิบก็ขับได้ครับ
ได้อยู่ ครับได้ครับ
คันนี้ ว่ารถมันก็ไม่ได้สูงอะไรมาก
ได้ครับ ครับ ได้อยู่ สบายสบายครับ
โอเคครับ นี่ครับว่าให้เลยนะ โอเคครับ หน้าปัดนี่มันมีบอกอะไรบ้างครับผม
ก็จะเป็น full digital ทั่วไปนะครับ ก็จะมีบอก เกียร์ว่าง ความร้อนของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ความดันน้ำมันแรงเครื่อง แล้วก็ ส่วนทิปต่างๆ บอกรอบบอกเกียร์ บอกความเร็ว เป็นไมล์ กับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็น้ำมัน
น้ำมันครับต้องเติมแล้วครับน้ำมันแล้ว
นะครับ ครับ ต้องเติมแล้วครับ อันนั้นทิปครับ ก็อันนี้ก็ ใช้งานโดยรวมนะครับ อันนี้ก็เอเวอเรสคือ
ที่เปลืองใช่ไหม
การสิ้นเปลืองน้ำมันครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตร ตอนนี้ ใช้ไป เผาผลาญไปเท่าไหร่แล้วครับเผาผลาญน้ำมัน แล้วนี้ก็กี่กิโลต่อลิตรเนี่ยครับ
มีครบเลย
หนึ่งร้อยกี่กิโลต่อลิตรเนี่ย อันนี้ก็ทิปสอง ทิปหนึ่งครับ ครับผม
แล้วก็มีไฟชิป
ใช่ครับ มีไฟ shift light ครับ ไฟ shift light จะขึ้นตอนที่
รอบได้กี่รอบ
รอบหนึ่งหนึ่งหมื่นรอบครับ
หนึ่งหมื่นรอบ
แต่ วี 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 เอ จะทำงานตรงที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ
โอ้
วี วี เอ จะเริ่มทำงานครับ
มาไว ผมประกับฝั่งนี้มัน มีนะวิกออฟออนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสวิตช์
แล้วก็
off on แล้วก็อันนี้ไฟ
ไฟฉุกเฉิน
ฉุกเฉินนะครับ
ครับแล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ
ครับผม
ก็มีอะไรมากนะครับผม
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
ฝั่งนู้นก็
ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เล่นมันรวมกับไฟพาร์ทไปไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คือเรากดลงก็เป็นไฟพาร์ท
ใช่ครับ กดลงก็เป็นไฟพาส
อะไร คันนี้ก็เป็นแบบคันเดิมๆเนาะไม่ค่อยมีของแต่งใช่ไหมครับ
ครับแต่งก็จะมีท้ายครับแค่ท้ายท้ายสั้นกับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหลังครับ
ไม่มีท้าย สั้น ครับผม
แค่นี้
มีท้าย สั้นไฟเลี้ยวครับ
ใช่
แล้วก็ เออคันนี้ออกมาราคาเท่าไหร่ครับ
อืม คันนี้ผม ดาวสองหมื่น
ดาวสองหมื่น
ผ่อน เดือนสามพัน ห้าร้อยสิบ ได้ครับถ้าถ้าถ้าราคา
ราคาสด
ราคาสดหนึ่งเอ้ยเก้าหมื่นแปดพันบาทครับ
เก้าหมื่นแปด
ใช่ที่ศูนย์ YAMAHA
ทุกสาขาเลยนะครับ
กาดสระแก้วครับ
แต่ถ้าถ้าซื้อได้ก็ทุกสาขาเลยฮะ
ใช่ครับทุกสาขาครับ
โอเคครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอ ขอบคุณน้องฟุกนะครับ
ครับ
มากๆครับที่นำ R15 คันสวยคันงามและเจ้าของหล่อคันนี้มารีวิวให้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ